นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อการหารที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก ตัวหารมี 3 หลัก โดยวิธีการหารยาวนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะนักเรียน 9,438 หารด้วย 121 นะคะ เราจะหาผลหารด้วยการหารยาวดังนี้นะคะ เขียนสัญลักษณ์หารยาวนำ 9,438 ที่เป็นตัวตั้งเขียนไว้ด้านในนะคะ และเขียน 121 ที่เป็นตัวหารไว้ด้านนอก จากนั้นนำกระดาษทดขึ้นมาค่ะนักเรียน ขึ้นมาเขียนผลคูณของ 121 คูณกับ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 10 ค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนผลคูณในกระดาษทดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มพิจารณาการหารกันค่ะ โดยการหารเราจะเริ่มหารในหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อนนะคะ นั่นก็คือ 9 ที่อยู่ในหลักพันค่ะ 9 แบ่งออกเป็น 121 กลุ่ม ทำได้ไหมคะนักเรียน ทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะกระจาย 9 ที่อยู่ในหลักพันไปรวมกับ 4 ที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ กลายเป็น 94 นั่นเองนะคะ ต่อไป 94 ค่ะ แบ่งออกเป็น 121 กลุ่มได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ทำยังไงต่อ ก็กระจายต่อจ้ะ กระจาย 94 ในหลักร้อยไปรวมกับ 3 ในหลักสิบ กลายเป็น 943 นั่นเองนะคะ 943 แบ่งออกเป็น 121 กลุ่ม ทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ถ้าทำได้เราก็มาดูกระดาษทดของเราค่ะ 121 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 943 คูณกับ 7 นั่นเองค่ะ ได้ 847 นักเรียนก็ใส่ 7 ไว้ด้านบน ใส่ 847 ไว้ด้านล่าง จากนั้นนำ 943 ลบกับ 847 ค่ะ ผลลัพธ์เท่ากับ 96 นั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อลบเสร็จพิจารณาหาในหลักถัดไปต่อค่ะ นั่นก็คือหาในหลักหน่วยนะคะ นำ 8 ลงมาเขียนด้านล่างค่ะ ได้ 968 ค่ะ 968 สามารถแบ่งออกเป็น 121 กลุ่มทำได้ไหมคะนักเรียน ทำได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ทำได้เราก็มาพิจารณาที่กระดาษทดของเราค่ะ 121 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 968 ค่ะ เจอพอดีเลย คูณกับ 8 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ใส่ 8 ไว้ด้านบนค่ะ ใส่ 968 ไว้ด้านล่าง จากนั้นนำมาลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 0 ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการหาผลหาร แต่ยังไม่เสร็จเลยทีเดียวนะคะ เราจะต้องตรวจสอบคำตอบกันก่อนนะคะ โดยนำตัวหารคูณกับผลหาร บวกกับเศษหากเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องนั่นเองนะคะ ตัวหารคือ 121 ค่ะ คูณกับผลหารก็คือ 78 เศษก็คือ 0 นั่นเองนะคะ เหมือนเคยค่ะนักเรียน สามารถใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยหาผลคูณได้นะคะ กด 121 คูณ 78 ค่ะ เท่ากับคูณไหมคะ เท่ากับ 9,438 ไหมคะ เท่ากันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ดูค่ะว่า 9,438 เท่ากับตัวตั้งที่โจทย์กำหนดไหมคะ เท่ากับตัวตั้งที่โจทย์กำหนดเลย แสดงว่าคำตอบที่เราหาได้นั้นถูกหรือผิดคะ คำตอบที่เราหาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นผลหารข้อนี้ก็คือ 78 ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันนะคะ 8,870 หารด้วย 305 ค่ะ แสดงวิธีทำโดยวิธีการหารยาวเหมือนเดิมนะคะ ใส่สัญลักษณ์การหารยาวค่ะ จากนั้นนำตัวตั้งเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหารนะคะ และนำตัวหารเขียนไว้ด้านนอก จากนั้นสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ กระดาษทดค่ะนักเรียน นักเรียนจะต้องเตรียมกระดาษทดขึ้นมานะคะ เพื่อหาผลคูณของ 305 ค่ะ คูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณไปเรื่อยๆ จนถึง 10 เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อนักเรียนหาผลคูณเสร็จเรียบร้อย เราจะมาเริ่มทำการหารกันนะคะ โดยเริ่มหารที่หลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดค่ะ นั่นก็คือเลข 8 นั่นเองค่ะ 8 ในหลักพัน 8 สามารถแบ่งออกเป็น 305 กลุ่มได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะ 8 มีนิดเดียวค่ะ ต่อไปเราก็ทำการกระจาย 8 ในหลักพันให้ไปรวมกับ 8 ที่อยู่ในหลักร้อยนะคะ กลายเป็น 88 ค่ะ ทีนี้ 88 แบ่งออกเป็น 305 กลุ่มได้ทำได้ไหมคะนักเรียน ทำไม่ได้อีกแล้วค่ะ เพราะ 88 มันน้อยกว่านั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็กระจาย 88 ที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ ไปรวมกับ 7 ที่อยู่ในหลัก 10 ค่ะ ทีนี้กลายเป็น 887 887 สามารถแบ่งออกเป็น 305 กลุ่มได้หรือยังคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ทำได้แล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็มาดูที่กระดาษทดของนักเรียนค่ะว่า 305 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 887 ค่ะ คูณด้วย 2 นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ 610 ค่ะ นักเรียนก็ใส่ 2 ไว้ด้านบนนะคะ ใส่ 610 ไว้ด้านล่าง จากนั้นนำตัวเลข 2 ตัวนี้มาลบกันค่ะ ซึ่งลบกันก็จะได้ 277 นั่นเองนะคะ จากนั้นมาพิจารณาการหารในหลักถัดไปค่ะ เขียน 0 ลงมาด้านล่างนะคะ จากนั้นพิจารณาค่ะว่า 2,770 แบ่งออกเป็น 305 กลุ่มได้ไหมคะนักเรียน ได้นะคะ ถ้าได้มาดูกระดาษทดของเราค่ะ ว่า 305 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 2,770 ค่ะ 305 คูณ 9 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 2,745 นั่นเองค่ะ ใส่ 9 ไว้ด้านบน ใส่ตัวเลข 2,745 ไว้ด้านล่าง จากนั้นนำ2จำนวนนี้ค่ะ มาลบกัน ได้เท่ากับ 25 นั่นเองนะคะ การหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราไปพิจารณาตรวจสอบคำตอบของเรากันเลยค่ะ นำตัวหาร 305 คูณกับผลหารคือ 29 บวกกับเศษคือ 25 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนสามารถกดเครื่องคิดเลขได้ค่ะ ได้เท่ากับ 8,870 ค่ะนะคะ ซึ่งย้อนกลับไปดูตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งเท่ากับ 8,870 เช่นกันนะคะ แสดงว่าผลหารของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นตอบได้ว่าผลหารข้อนี้คือ 29 เศษ 25 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ 9,287 หารด้วย 251 ค่ะ หาผลหารโดยการหารยาวได้ดังนี้นะคะ เขียนสัญลักษณ์หารยาวค่ะ และนำตัวตั้งมาเขียนในเครื่องหมายหารยาว นำตัวหารเขียนไว้ด้านนอกดังนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนนำกระดาษทดขึ้นมาค่ะ หาผลคูณของ 251 ค่ะ ที่เป็นตัวหารนะคะ คูณกับ 1 2 3 4 5 ตามลำดับค่ะ นักเรียนหาผลคูณเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ ค่ะ เมื่อหาผลคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการหาผลหารนะคะ การหารจะเริ่มที่หลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดนะคะ นั่นก็คือ 9 ที่อยู่ในหลักพันค่ะ 9 แบ่งออกเป็น 251 กลุ่มทำได้ไหมคะนักเรียน ทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะกระจาย 9 ไปรวมกับ 2 ที่อยู่หลักร้อยค่ะ กลายเป็น 92 นั่นเอง พิจารณาต่อค่ะว่า 92 สามารถแบ่งออกเป็น 251 กลุ่มทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำยังไงต่อคะ กระจายค่ะ กระจายต่อนะคะ กระจาย 92 ไปรวมกับ 8 ที่อยู่ในหลัก 10 ค่ะ กลายเป็น 928 นั่นเองนะคะ 928 แบ่งออกเป็น 251 กลุ่มทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ เมื่อทำได้นักเรียนมาดูกระดาษทดของนักเรียนค่ะ 251 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 928 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากนะคะ นักเรียนใส่ 3 ด้านบน และใส่ 753 ไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้นนำ 928 ลบกับ 753 ค่ะ เท่ากับ 175 นั่นเองนะคะ จากนั้นหารในหลักถัดไปค่ะ เขียน 7 ลงมาไว้ด้านล่างดังนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พิจารณานะคะ 1,757 แบ่งออกเป็น 251 กลุ่มได้ไหมคะนักเรียน ทำได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็มาดูกระดาษทดของนักเรียนค่ะ 251 คูณจำนวนใดคะ เท่ากับ 1,757 ค่ะ 251 คูณกับ 7 นั่นเอง เก่งมากค่ะ นักเรียนใส่ 7 ไว้ด้านบนนะคะ จากนั้นใส่ 1,757 ไว้ด้านล่าง แล้วทำยังไงต่อคะ เก่งมากค่ะ นำจำนวน 2 จำนวนนี้มาลบกันค่ะ ซึ่งลบกันได้เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ การหาผลหาร จากนั้นเราทำยังไงต่อคะนักเรียน จากนั้นเราก็ตรวจสอบคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบด้วยนำ 251 ที่เป็นตัวหาร คูณกับ 37 ที่เป็นผลหารนะคะ บวกกับเศษนั่นก็คือ 0 นะคะ นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเลยค่ะ 251 คูณกับ 37 เท่ากับเท่าไหร่คะ เยี่ยมค่ะ เท่ากับ 9,287 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 9,287 เท่ากับตัวตั้งที่โจทย์กำหนดเลย แสดงว่าเราหาผลหารได้ถูกต้องนะคะ ดังนั้นคำตอบของผลหารข้อนี้ก็คือ 37 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างที่คุณครูได้ร่วมทำกับนักเรียนมานะคะ จะสรุปได้ว่าการหาผลหารที่ตัวหารนะคะ มี 3 หลักด้วยการหารยาว เราสามารถทำได้ด้วย เริ่มการหารจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อนนะคะ ตามลำดับจนได้เศษที่น้อยกว่าตัวหาร ซึ่งเราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหาร บวกกับตัวเศษนะคะ หากเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราหาผลหารได้ถูกต้องนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะ จงหาผลลัพธ์โดยการหารยาวนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดมีอยู่จำนวน 2 ข้อนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดจำนวน 2 ข้อนี้ โดยแสดงวิธีทำพร้อมทั้งตรวจคำตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ